ต่อด้วยของหวานเลยจานนี้ชื่อจะยาวหน่อยนะ เครปวิปครีม double ชาไทย two-tone dark chocolate ลาวา บวกไอศกรีมหนึ่งสกู๊ป <laughs> ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย แป้งเขาทำสดใหม่เลยนะ เหนียวนุ่มหอมเด้งดึง วิปครีมจะเป็นนมล้วนเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้สึกเลี่ยน โดยรวมแล้วอร่อยเลยล่ะ ได้สัมผัสรสธรรมชาติของตัววัตถุดิบเลย และอีกจานก็คือเครปอัญชันลาวา นี่มีสายไหมกับทองม้วนในจานด้วย จานนี้เซ็ตเครปลาวาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะทุกคน มาต่อที่ของหวานอีกจาน toast แยมสตรอเบอรี่ น้ำซอสที่นี่จะเป็นสูตรเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ตัว toast ขนมปังทำสดใหม่ทุกวัน กรอบนอกนุ่มใน มีหลากหลายรสชาติให้เลือกเยอะมาก ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท และเมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็จะมีน้ำผึ้งมะนาว นมสดโอริโอปั่น แล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่น แนะนำเลยว่าถ้าวันไหนคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดี มาถึงที่นี่ก็จะคิดออกแน่นอน มาที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่านะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขามีแก้วน้ำสวยๆแจกให้ด้วย เมื่อทานครบ สามร้อย บาทก็